ค่ะ
อ้าวคุณผู้ชมครับไปถึงเรื่องที่เรียกว่า แหมมันเป็นกระแสเป็นไวรัลมันเป็นเรื่องที่หลายๆคนนี่ตามดูกันแบบโอ้โหเมื่อวานนี้ต้องกราบขอบพระคุณจริงๆนะคนตามดูในรายการโหนกระแสกันเยอะมาก
ค่ะ
ตั้งแต่ใน อะไรอะในทีวีตามไปดันโซเชียลเลยนะครับ
Facebook
เรื่องราวของ Facebook YouTube TikTok
เยอะค่ะ
แน่นขนาดเลยนะฮะ คือทุกคนมองไปในทิศทางเดียวกัน เรื่องราวของกลุ่มผู้เสียหายนะครับได้มีการมา ร้องขอความเป็นธรรมนะฮะผ่านทางโซเชียลนะครับปรากฏว่าเรื่องนี้ต้องบอกเลยนะฮะว่าต้องยกประโยชน์ให้กับหลายๆเพจ นะครับไม่ว่าจะเป็นอีซ้อขยี้ข่าวนะฮะเป็น โรสร้านทองหรือคุณพระโรสเนี่ยนะฮะแล้วก็ยังมีจ่าพิชิตดราม่าแอดดิตมีคุณปุ๊กชีปุ๊กมี หมอแลบแพนด้า คือเรียกว่าเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้รวมไปถึงทนายเดชาเอ่ยอาจารย์ออสต่างๆนานาเนี่ย นานๆจะเห็นคนเหล่านี้มองไปในทิศทางเดียวกัน ถูกไหมฮะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าบางทีประเด็นเนี่ยคนเรามันจะมองแตกกันไป
อืม อืม
แต่อันเนี้ยเพจใหญ่ๆเพจที่ว่าดังๆอยู่เจี๊ยบเรียบด่วนก็เหมือนกัน
แพรรี่ด้วย
แพรรี่
อืม
อีกนะฮะเดี๋ยวถ้าเรามีภาพเนี่ยขึ้นให้ดูได้เลยนะภาพแต่ละภาพเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราไล่จากนี้เลย
ค่ะ
คือเราจะเห็นเลยครับว่าแต่ละคนเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้จริงๆมันคือเรื่องของประชาชนครับเพราะอะไรเพราะว่า เอ่ยคำว่าทองขึ้นมา ไม่มีใครไม่อยากได้
ค่ะ
ถูกไหมฮะจะบอกว่าโลภไหม ก็อยู่ดีๆอ่ะ 5,000 คุณขาย300 200กว่าบาท300อ่ะโลภไหมล่ะไม่โลภก็ต้องซื้อ
ใช่
ยิ่งโลภต้องยิ่งโคตรซื้อ
ค่ะ
ถูกไหมพี่หมวย
ถูกค่ะ
มาบอกเนี่ยปากกาเนี่ยนะธรรมดาเนี่ยด้าม 5,000 พี่หมวยเนี่ยฝังทองไว้เนี่ยอันนี้ขาย280
ค่ะ
380ซื้อไหม
ซื้อค่ะ
คนรวยยังต้องซื้อเลยบางทีอ่ะ เอาจริงๆอย่าว่าแต่คนจนเลยถูกใช่ไหมครับเพราะมันเป็นสิ่งที่มันชวนแล้วมันแบบมันน่าสนใจ
อืม
เนี่ยนะครับแต่ประเด็นที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยมันจะเริ่มมาจากเรื่องของทองปลอมก่อน ทองปลอมเนี่ยมีคนมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสองผัวเมียก็คือทางฝั่งของ คุณตั๊กนะครับกับทางฝั่งของคุณเบียร์เองเนี่ยนะฮะไปขายทองปลอมเพราะเขาซื้อทองมาแล้วปรากฏว่าเขาเอาไปขายต่อร้านอื่นๆเขาขายไม่ได้
อืม
นะฮะ มันทำให้เป็นประเด็นเกิดขึ้นในสังคมนะฮะแล้วโหนกระแสก็เอาเรื่องนี้มาออกอากาศก็ให้ทั้งสองฝ่ายได้มาชี้แจงนะครับทางฝั่งของผู้เสียหายเขาบอกเนี่ยคุณจะแถมมาทำไมอย่างเงี้ย
อืม
จะให้ที่ไหนกินให้ใครกินแบบนี้นี่นี่นี่ถูกไหมฮะ <coughs> ทั้งฝั่งของอีกฝั่งหนึ่งเขาก็บอกว่า มันเป็นของแถม
อืม
สมนาคุณลูกค้าพี่หมุยพูดต่อก่อนพี่ไอละ
ค่ะก็แต่ว่าทางผู้เสียหายอะค่ะบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาต้องการนะคะอย่างเขาต้องการเขาซื้อปี่เซียะ8ตัวเขาก็ต้องการปี่เซียะ8ตัวที่มันเป็นทองที่เวลาเขาเดือดร้อนเขาสามารถที่จะเอาไปจำนำแล้วก็ได้เงินมาแต่ขณะที่ผู้เสียหายบอกว่าตอนที่เอา ทองที่ซื้อจากร้านของแม่ตั๊กไปขายร้านทองก็คือให้เงินมาน้อยมากมีคนนึงอะค่ะเอาไปเป็นของขวัญวันเกิดให้กับแม่สุดท้ายแม่เอาทองขว้างใส่หน้าเขาเลยบอกว่าเอาทองปลอมมาให้กูทำไม
เนี่ยฮะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยมันก็ต้องแยกกันให้ชัดอย่างนี้ก่อน คือเมื่อวานเนี่ยที่ออกรายการก็ต้องเพื่อความเป็นธรรมในมุมของทางคุณตั๊กกับคุณเบียร์เองเนี่ยนะฮะคือเขาก็พร้อมที่จะพิสูจน์ว่าทองเขาเนี่ยเป็นทองจริงนะครับคือคุณผู้ชมบางคนเมื่อวานผมได้พูดการพูดไปแล้วนะครับทีนี้บางคนอาจจะไม่ได้ดูผมพูดอีกทีแล้วกัน
ค่ะ
คำว่าทองเนี่ยมันมีหลากหลายเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถูกไหมฮะคือทองบริสุทธิ์เนี่ยที่เขาทำกันเนี่ยเป็นทองคำแท่งเนี่ยเขาเรียกทอง 99.99% นะฮะเขานักนิยมทำเป็นทองคำแท่งกัน นะฮะแล้วก็มีการขายตามร้านนู่นร้านนี้ต่างๆนานานะครับนี่คือทอง
ค่ะ
99.99% นะฮะเดี๋ยวจะมาเล่าว่าไอ้ 99.99% เนี่ยมันมีทำอะไรอีกนะครับ ทีนี้ไอ้ทองที่เราเห็นกันอยู่อย่างเงี้ยสร้อยคอทองคำเนี่ย สร้อยคอทองคำที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเห็นไหมฮะหรือผมใส่อยู่เนี่ย
ค่ะ
นะฮะอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเป็นทอง
ค่ะ
96.5% เพราะอะไรเขาต้องมีการผสมพวกไอ้เจ้าเงินเนี่ยเข้าไปด้วยเพื่อให้ทองเนี่ยมันแข็งตัวแล้วสามารถจับทรงได้
ค่ะ
นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยพอลงไปอีกเขาเรียกทอง 18K
ค่ะ
18K ก็คือทองที่มันมีเปอร์เซ็นต์ของทองเนี่ย 75%
อืม
นะครับลงไปอีกก็คืออะไรทอง 9K ถามว่าพวกนี้เป็นทองจริงไหม ทองจริง
อืม
มันคือทองจริงทั้งหมดเพียงแต่ว่าจะมีส่วนผสมอะไรเข้าไปในนั้นเนี่ย
อืม
มากน้อยแค่ไหนแล้วเปอร์เซ็นต์ของทองจริงๆเนื้อทองจริงๆเนี่ยมันมีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม
แต่ทีเนี้ยประเด็นคือว่าถ้าเกิดคุณเอาไปขาย แล้วคุณบอกว่าอันเนี้ย ขายทองนะ ทองนี้เนี่ยนะ สามารถซื้อได้ขายได้จำนำได้
อืม
ปกติเนี่ยนะเขาขายกันเนี่ยนะ 40,000 นะฉันขายไปเลยเนี่ย
อืม
20,000 ซื้อไหม
ซื้อ
ก็ต้องซื้อเพราะมันทองอ่ะ
ค่ะ ใช่
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
หรือเอาเนี่ยไอ้ไข่เนี่ยนะไอ้ไข่อันนี้เนี่ยนะอันนี้ผมไม่ได้หมายถึงตัวของคุณตั๊กกับทางคุณเบียร์นะแต่ผมพูดถึงทั่วๆไปนะฮะว่าเวลาคุณไปเจอแล้วมันจะเป็นแบบไหนเนี่ยนะ
อืม
ไอ้ไข่อันนี้นะ 0.1 กรัม
อืม
พร้อมกับสร้อยนี่สร้อยอันนี้นะสร้อยนี่เป็นทองคำ 75% นะ
อืม
คนไม่เข้าใจนะ คนไม่เข้าใจถูกไหม
ค่ะ
ส่วนอันเนี้ยทองเนี่ยไอ้ไข่เนี่ยทองเนี่ย 99.99% นะครับแต่น้ำหนักเนี่ย
ค่ะ
0.1 นะ
อืม
คุณผู้ชมรู้ไหม 0.1 เนี่ยราคาเท่าไหร่ ประมาณ 300
อืมค่ะ
สร้อย 75 ไอ้ 75% น่ะผมว่าตีอย่างมากนะประมาณ 300 400 เหมือนกัน
ค่ะ
แต่เวลาขายเนี่ย 1,900 1,700
อืม
นะฮะ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งไอ้สร้อยปี่เซียะที่เมื่อวานเป็นประเด็นอันนี้เข้าเรื่องของทางฝั่งคุณตั๊กได้เลยนะ
อืม
สร้อยปี่เซียะที่เขาใส่ข้อมือกันเนี่ย เมื่อวานเนี่ยนะเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยเขาซื้อกันมาเนี่ย
33,335 บาทก็มี
แต่จริงๆแล้วเนี่ยราคาทองในยุคนั้นที่เขาซื้อเมื่อมันย้อนกลับไป 2-3 ปีก่อนเนี่ย
ค่ะ
มันประมาณ 29,000 บาทหนึ่งนะ
28,000 29,000ใช่
บาทหนึ่ง 29,000 นะเพราะฉะนั้นครึ่งบาทเนี่ย
ค่ะ
มันแค่เท่าไหร่เองประมาณ 17,000 ถูกไหม
ค่ะ
17,000 18,000 17,000 ประมาณนี้แต่วันนั้นนะเขาซื้อมาเนี่ยทองเนี่ย
ค่ะ
ไม่ถึง2 สลึง แต่เขาซื้อ 30,000 กว่าบางคนซื้อ 39,000 มันก็เลยเป็นประเด็นเพราะอะไรเพราะเอาไปขายปุ๊บ
33,000 ใช่ค่ะ
ไม่มีคนซื้อเพราะหนึ่งเนี่ยไม่มีตราร้านไม่มีเปอร์เซ็นต์ของทองที่แต้มมาติดมาด้วยนะฮะรวมไปถึงเขาก็ไม่กล้าที่จะซื้อกันเพราะทองเนี่ยมันมาจากร้านทองที่ผ่านจากสมาคมหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะมันจะมีลักษณะที่ว่าบางร้านเนี่ยไปรับทองเส้นมาทองไอเป่ามาทองอะไรมาก็ตามแต่เนี่ยมันไม่ได้ซื้อมาจากร้านที่มีสมาคมเขารองรับ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมนึกออกใช่ไหมฮะในประเทศไทยมันจะมีสมาคมของทองของคำอยู่นะฮะเขาก็จะมีการ ให้ร้านที่ส่งทองเนี่ยเหมือนเป็นโรงงานส่งทองเนี่ยไปอยู่ภายใต้สมาคม1 2 3 4 5 6เวลาร้านทองเล็กๆเนี่ยเวลาเขาซื้อเนี่ยเขาก็จะซื้อจากร้านพวกนี้ร้านพวกนี้ก็จะมีการการันตีจากสมาคมที่เป็นการันตีให้
อืม
นะแต่บางร้านก็ไปซื้อทองจากจีนมาไปซื้อทองจากร้านที่ไม่ได้อยู่ในสมาคมเนี่ยเอามาแล้วบางทีไม่ได้มีการปั๊มตา
อืม
ร้านที่เวลาคุณเอาไปขายทั่วไปเขาก็ไม่กล้าซื้อ
อืม
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
อืม
เนี่ยแหละฮะแต่ทีเนี้ยสุดท้ายจะต้องทำยังไง มันก็เลยกลายเป็นประเด็นเกิดขึ้นเนี่ยแหละครับว่ามันมีเรื่องของการที่เหมือนแบบไปชวนเชื่อให้เขาซื้อหรือเปล่า
ค่ะ
ประเด็นแบบนี้
อืม
เหนื่อย
ค่ะ
ไปอ่านข่าวดีกว่า
ค่ะแล้วสุดท้ายหลังจากที่จบโหนกระแสไปอะค่ะก็มีการให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะคะที่ด้านล่างมีทางคุณเบียร์เนี่ยเหมือนเสียงสั่นเลยบอกว่าสิ่งที่เขารับไม่ได้ก็คือทางผู้เสียหายมาบอกว่าเขาขายทองปลอม คือลูกวัย8 ขวบมาถามเพราะว่าพ่อขายทองปลอมเหรอตรงเนี้ยมันสะเทือนใจ แล้วหลังจากนั้นทางกลุ่มผู้เสียหายเองก็ไปแจ้งความนะคะที่สน.ทองหล่อ แล้วทางคุณเบียร์กับทางคุณตั๊กก็กลับไปที่ร้านทองก็มีคนหอบปี่เซียะเอามาคืนที่ร้านทอง อันนี้เป็นบรรยากาศตอนที่ให้สัมภาษณ์ข้างล่างนะคะ ตอนที่อยู่ในรายการโหนกระแสทางคุณตั๊กเองก็พูดน้อยมากแล้วนี่คือบรรยากาศที่ร้านทองมีรายงานล่าสุดเข้ามาตอนเช้านี้นะคะบอกว่าร้านทองของแม่ตั๊กตอนเช้ามีรถจอดยาวเป็นกิโลค่ะผู้เสียหายนำปี่เซียะมาขายคืนจำนวนมากขณะที่เจ้าหน้าที่ของร้านทองก็ยืนยันนะคะบอกว่าจะรับซื้อปี่เซียะเต็มจำนวน นี่รถจอดยาวแบบนี้นี่คือล่าสุดตอนเช้านะคะส่วนเมื่อวานนี้ค่ะตอนช่วงเย็นหลังจากออกรายการเสร็จแล้วทาง ป๋าเบียร์ทางแม่ตั๊กก็กลับไปที่ร้านลูกค้าก็แห่เอาทองมาคืนนะคะส่วนใหญ่ก็ดูจากรายการนะคะแล้วก็เห็นป๋าเบียร์ประกาศว่าใครที่ซื้อปี่เซียะไปเอามาขายคืนเขาจะคืนให้เต็มจำนวนค่ะก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ
นะครับทองคำนี่จริงแล้ว
ยังไม่ได้คุยค่ะพี่
ซื้อมาเท่าไหร่ตอนเราซื้อมา
หนูจำไม่ได้ค่ะมันหลายปีแล้วค่ะนานแล้วค่ะพี่เป็นหมื่นอยู่
ตอนนี้มั่นใจว่าเขาจะรับคืนใช่ไหม
ก็ไม่แน่ใจแต่หนูเห็นในรายการโหนกระแสค่ะ
เขาเห็นในโหนกระแสค่ะ
ครับ
ก็เลยรีบมากลัวไม่ทัน
เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับหลังจากจบจากรายการนะครับแต่เมื่อเช้าที่ผ่านมาก็มีเหมือนกัน
เมื่อเช้านี้รถติดยาวเหยียดเลยค่ะอย่างภาพที่เห็นไปแล้วทุกคนก็หอบทองมาขายคืน
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับซึ่งก็มาเดี๋ยวลองดูภาพเมื่อเช้านะที่ส่งไปให้นะครับลองดูนะ เนี่ยครับนี่คือในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับที่ร้านก็เริ่มจะมีคนเนี่ยทยอยมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับที่จะเอาทองเนี่ยมาคืนนะฮะมีการห่อเป็นกล่องเป็นอะไรยังไงมาบางเจ้านะฮะบอกว่าเอาทองมาคืนอย่างเดียวปรากฏว่าทางร้านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ขอของที่ระลึกมอบไอ้เขาเรียกของแถมเอาของแถมคืนด้วย
ของแถม เขาบอกว่าแต่ป๋าเบียร์บอกว่าคือถ้าของแถมเขาไม่รับคืนเขาบอกว่าให้ไปแล้วเขาให้ไปเลย
แต่ว่าที่ร้านไปขอคืนของแถมด้วยเขาก็งงกันบางที
ค่ะ อ้าวเหรอคะ คือป๋าเบียร์บอกว่าร้านยินดีรับซื้อคืนทุกรายนะคะแต่เฉพาะปี่เซียะ8ตัวที่เป็นทองคำ 99.99% ที่จะรับซื้อคืนในราคาเดิม นั่นหมายความว่าคนที่ซื้อไป 39,000 ก็ต้องได้ 39,000 ถ้าเป็นปี่เซียะ8ตัว
ใช่ ครับ
ค่ะ
อันนี้ไม่รวมอันอื่นนะฮะตามที่ทางฝั่งคุณเบียร์ได้มีการพูดเมื่อวานนี้ในรายการโหนกระแส
ค่ะ ค่ะส่วนอันอื่นเขาบอกว่าเขาจะคืนตามน้ำหนักทอง
เนี่ยครับ โอเคนะครับเอาอย่างนี้คุณผู้ชมครับ คือจริงๆต้องบอกแบบนี้เลยเรื่องนี้มันควรต้องจบแต่เมื่อวานนี้แล้วแต่ประเด็นเนี้ยหลายคนก็ยังคาใจกันอยู่ว่าอ้าว ขออภัยนะ บางคนถามผมว่า แล้วกูจะซื้อทองที่ไหนเนี่ย แล้วกูจะซื้อแบบไหนเนี่ยมาถามผมแบบเนี้ย
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
วันนี้นี่เดี๋ยวผมจะ มีการเอาคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับทองนะฮะเป็นหัวหน้าฝ่ายตรวจสอบโลหะมีค่าสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติเลยนะมานั่งคุยเลย
ค่ะ
ว่าตกลงเนี่ยทองเนี่ยมันต้องซื้อกันแบบไหนแล้วอะไรมันคืออะไรและไอ้ทองแบบนี้มันก็คือทองเหมือนกันแต่ทำไมเอาไปขายร้านอื่นไม่ได้ หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเรายังมีนะครับอีกหนึ่งท่านอันนี้สำคัญเลยนะครับคนนี้เขาชื่อคุณนโม
ค่ะ
คุณนโมเป็นใครเขาเป็นคนที่รับซื้อเศษทองแล้วเขาเอาไปหลอมแล้วก็คือพอหลอมเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีทองผุดออกมาผุดออกมาแล้วก็จะมารวมกันเป็นทองหนึ่งก้อน
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เขามาเนี่ยเขาจะอธิบายให้ฟังเลยว่าไอ้ทอง1 2 3 4ที่เราคุยกันอยู่เนี่ยมันคืออะไรแล้วเดี๋ยวเขาจะเผาทองไอ้เจ้าผีเสียเนี่ยเดี๋ยวขอตัวหนึ่งนะ
อืม
ได้ไหม ดึงมาหนึ่งตัวเลยเผาเลย หลอมต่อหน้าเลย
ค่ะ
เมื่อวานเข้าเปอร์เซ็นต์แล้วยังไม่ค่อยเห็น
อืม
บอกเดี๋ยววันนี้ขอหลอมเลยแล้วกัน
อืม
เอาให้ชัดไปเลยว่ามันยังไงกันแน่ เดี๋ยววันนี้คุณนโมทำคุณนโมทำนะ
ได้ครับได้
วันนี้หลอมเลยนะ
ยินดีครับผม
เนี่ยนะครับแล้ววันนี้เรามีทนายตุ๋ยมาเพราะอะไรเพราะว่า เรื่องเมื่อวานไม่ได้คุยเรื่องข้อกฎหมาย
อืม
ว่าอันนี้มันเข้าข่ายการกระทำผิดอะไรยังไงหรือเปล่านะครับรวมไปถึงแน่นอนครับว่าวันนี้ผู้เสียหายยังคงมาอยู่นะฮะ เนี่ยนะครับยังมีคุณฟงคุณฝ้ายมีคุณสตางค์มีอะไรมากันอยู่นะครับมีคุณปอนก็ยังมา ประเด็นเนี่ยนะฮะ คุณ สตางค์
อืม
เขาเชื่อว่ากำลังจะถูกฟ้อง
อ่าค่ะ
แต่สำหรับผมอะเมื่อวานผมคุยกับคุณสตางค์ไปแล้ว ผมมองว่าเรื่องนี้ ไม่น่าจะมีประเด็นในการฟ้องได้ เพราะผมเชื่อว่าเขาเชื่อโดยสุจริตใจว่าทองเขาจริงแล้วพอเขาเอาไปขายแล้วกลายเป็นว่าทองนั้นอะไม่มีร้านไหนรับซื้อเขาแค่กลับมานั่งทบทวนของเขาแล้วบอกว่าไปลงว่าเนี่ยฉันเสียใจมากเลยไปซื้อทองมาแล้วกลายเป็นทองปลอม
อืม อืม
เขามีส่วนได้เสียนะ
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ถึงแม้เขาจะไม่ได้ซื้อแต่ก็มีคนให้อ่ะ
ค่ะ อ่า
ถูกไหมพี่หมวยมันก็ผมว่ากฎหมายก็เปิดโอกาสให้กับคนที่
ค่ะ
มันอยู่ที่เจตนา
อืม
ผมอยู่ที่เจตนา
อืม
นะผมว่าเรื่องนี้ผมว่า คุณสตางค์หลุดผมเชื่ออย่างนั้นนะถ้าเขาฟ้องจริงแต่ที่จะเหนื่อยคือแม่ตั๊ก
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเวลาขึ้นศาลกันเนี่ยเขาต้องไล่สืบหมดเลย ทองขายยังไงแบบไหนทำไมมีการไปสืบไปสู้กันบนคดีน่ะบนศาลน่ะคุณต้องเอาทองไปชี้แจงไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปอย่างเงี้ย กระบวนการมันล้วงลึกไปเยอะมากนะ
อืม
เพราะว่าทนายความของที่จะต้องต่อสู้ให้คุณสตางค์เนี่ยต้องล้วงเข้าไปถึงที่ว่าทองมันเป็นยังไงคุณเอามาจากไหนอะไรไงคุณชี้แจงยังไงได้อย่างนี้ เยอะอะ
อืม
คุ้มหรือเปล่า
ค่ะ
คำถามคือคุ้มไหมถ้าจะฟ้อง
อืมแต่แม่ตั๊กบอกว่าถ้าใครทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงเขาก็จะฟ้องนะคะ
ไม่มีใครอยากทำให้ใครเสื่อมเสียแล้วครับ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน
อืม
นะฮะและมันเรื่องของประชาชนความรู้สึกประชาชนต้องเป็นใหญ่
ค่ะ
ถูกไหมเพราะสุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นว่า
อืม
คนยากคนจนที่แบบคิดว่าเอ้ยทองอันเนี้ยซื้อไปแล้วเนี่ยเขาจะเก็บออมเอาไว้แล้วไปขายในอนาคตได้ปรากฏมันไม่ใช่
อืม
อย่าลืมนะมีคนเหล่านี้อีกเยอะมาก
ค่ะ
ถูกไหมฮะมันไม่ใช่คนมีซุ้งสตางค์แล้วไปเก็บมาซื้อเพื่อทำธุรกิจนะมีคนที่เขาอยากจะเก็บออมนี่ยังไม่ได้รวมถึงซองแดงว่ายังไม่ได้คุยนะ
อืม อ่า
ซองแดงแล้วก็ยังมีเรื่องออมทองนี่ผมยังคุยไม่จบเมื่อวานเวลา